เส้นทางพิสูจน์มา กาลเวลาพิสูจน์คน แต่ความจริง พิสูจน์ตนหลีกหนีไม่พ้นคำของคนนินทา สุดท้ายมาลืมคำสัญญา โออนิจจาสัจธรรมชีวิตคน โลกนี้อนิจจัง อย่าไปหวังความยั่งยืน หากล้มลงรีบลุกยืน อย่าไปขมขื่นกับอดีตที่ผ่านมา จงอดทนก้าวไปอย่าช้า เพราะฟ้ามีตาอย่าเมื่อยล้าทำความดี ทำความดีคนไม่เห็นไม่เป็นไร โปรดจำเอาไว้ว่าสวรรค์มีตา คนทำชั่วอย่าไปอิจฉา เดี๋ยวอีกไม่ช้ากรรมเวรก็ตามทัน ทำความดี ทำดีเก็บไว้ในสวรรค์ ให้โลกจดจำว่าเราเป็นคนดี ทุกคนที่เกิดมา อีกไม่ช้าต้องจากไป อย่าหลงตนว่าไม่ตาย ไม่มีอะไรเอาไปได้เลยนะ อย่ามัวเมากิเลสตัณหา โออนิจจาสัจธรรมชีวิตคน ทำความดีคนไม่เห็นไม่เป็นไร โปรดจำเอาไว้ว่าสวรรค์มีตา คนทำชั่วอย่าไปอิจฉา เดี๋ยวอีกไม่ช้ากรรมเวรก็ตามทัน ทำความดีเก็บไว้ในสวรรค์ ให้โลกจดจำว่าเราเป็นคนดี ทุกคน ที่เกิดมา อีกไม่ช้าก็จากไป อย่าหลงตน ว่าไม่ตาย ไม่มีอะไรเอาไปได้เลยนะ อย่ามัวเมากิเลสตัณหา โออนิจจาสัจธรรมชีวิตคน สวัสดีครับพี่น้องปองปายนะครับมื้อนี้ กลับมาแล้วนะครับสำหรับ กระท่อมชมจันทร์ channel ลุงอ่อนจันทร์นะครับ มีโอกาสได้ไป ประชุมนะครับทางกรุงเทพนะครับช่วง ตั้งแต่ ต้นต้นสัปดาห์นะครับเป็นสัปดาห์หนึ่งพอดีนะครับอยู่ที่กรุงเทพ ก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสาม <laughs> จนฮอดยี่สิบเก้าครับพี่น้อง ก็ ชีวิตคนเฮาก็คือเพลงศิวาเนี่ยแหละครับจังไดก็ตามนะครับเฮาก็ต้อง อ่าเส้น ทางกับพิสูจน์มานะมื้อนี้ผมก็จะมาเว้าถึงชีวิตลุงพลลุงพลนะครับที่ว่า เส้นทางก็ต้องพิสูจน์มานะครับสามปีสี่ปีเข้ามาแล้วนะครับชีวิตลุงพลก็ กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วก็แน่นอนนะครับความจริงก็ต้องเป็นความจริงที่ต้องพิสูจน์ตนนะครับ ฉะนั้นจริงๆแล้วมนุษย์เฮากับหนีบ่พ้นครับบ่ว่าเฮ็ดดีเฮ็ดร้ายเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดหยังก็ตามก็ยังมีคนนินทา คือเก่านะครับ และหนักกว่านั้นคนเฮาเนี่ยมันสิสัญญากันเป็นหมอนเป็นเหมาะสัญญาคักว่าข่อยสิบ่ป้าเจ้าถิ่มเจ้า ฮอดมื้อนึงมาก็ปากันได้นะครับเพื่อกันกับคู่ชีวิตของคนแต่งงาน ตอนเพิ่นฮักกันเพิ่นก็ได้จับมือสัญญากันเห็นบ่ครับนี่นี่แหละคือสัจธรรมชีวิตของคน นะครับฉะนั้นผมกับมื้อนี้ผมมาให้กำลังใจลุงพลให้ลุงพลสู้ต่อไป นะครับเส้นทางมันก็พิสูจน์มาบ่ว่าสิเฮ็ดหยังล่ะครับเนาะ มนุษย์เฮาเกิดมาทุกคนบ่มีผู้ใดสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเคยเว้าหลายเทื่อนะครับว่า มีย่อมจะมีความผิดพลาดมีโอกาสที่จะเฮ็ดผิดพลาดได้นะครับ มนุษย์เฮาบางเทื่อถ้าเฮารู้จักการให้อภัย รู้จักการยอมรับมันก็จบนะครับแต่ลุงพลก็ต้องสู้อยู่ตลอดนะครับทุกเรื่องทุกราว เรื่องใหญ่ก็สู้เรื่องน้อยก็สู้นิดๆหน่อยๆก็ต้องสู้นะครับ อันนี้แหละครับที่บอกว่ามันหนีบ่พ้นคำนินทานะครับ ก็ จริงๆแล้ว โลกนี่มันเป็นโลกอนิจจังครับ ก็อยากให้ลุงพลได้เข้าใจว่าโลกนี่มันโลกแห่งความอนิจจัง ครับโลกนี้บ่ยั่งยืนครับพี่น้อง ก็ บางเทื่อ คันล้มก็ต้องเฝ้าลุก เฝ้ายืนขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เส้นทางพิสูจน์มา กาลเวลาพิสูจน์คน แต่ความจริงพิสูจน์ตนหลีกหนีไม่พ้นคำของคนนินทา ว่าถึงสัจธรรมชีวิตของมนุษย์นะครับเนาะ เส้นทางของมนุษย์เฮาก็ต้องพิสูจน์นะครับ เส้นทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนนะครับ นะความจริงพิสูจน์ตนนะครับหลีกหนีบ่พ้นคำของคนนินทาพี่น้อง มื้อนี้ก็อยากมาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับสู้ๆในชีวิตประจำวัน ในแต่ละมื้อนะครับ ในแต่ละชั่วโมง ก็เท่าที่เบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตลุงพลก็เป็นชีวิตที่ ต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับอยู่กับคำคน อยู่กับคำนินทาของคนบ่ว่าสิเฮ็ดหยังลงไปนะครับจริงๆแล้วลุงพลก็มีเจตนาเฮ็ดดีทุกสิ่งอย่าง ตั้งแต่เริ่มต้นมาตั้งแต่ สามสี่ ปีที่ผ่านไปนะครับที่ลุงพลต่อสู้นะครับจากกกอกสู่โคกหนองนาจำปาดง นะครับ แต่ว่า ก็บ่สามารถหนีหลีกพ้นคำของคนคำของคนนินทาได้นะครับดังนั้นก็เลยอยากให้ลุงพลสู้ต่อไป นะฮะเฮ็ดความดีต่อไปครับเพราะว่าความดีนี่เพิ่นบอกว่า อ่าทำความดีนี่ผู้ใดบ่เห็นก็บ่เป็นหยังครับ นะทำความดีคนไม่เห็นไม่เป็นไร โปรดจำเอาไว้ว่าสวรรค์มีตาครับนั่นแหละครับ ว่าว่าเฮาสิเฮ็ดหยังอยู่ไสนะครับสวรรค์เพิ่นมีตาเพิ่นมองเห็น นะครับบ่ว่าได้ที่ลับที่แจ้ง นะสวรรค์เพิ่นมองเห็น นะครับก็ถือว่า ชีวิตของคนเฮาเนี่ยนะครับมันมีทางเดียวก็คือต้องเฮ็ดดีเอาไว้ครับ